สวัสดีกับผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Avatar Spotlight ครับสำหรับคลิปนี้เป็นทางด้านของ Gunblade ครับ เป็นแม่สาวชุด maid ครับ สุดสยองนั่นเองนะดูจากปืนก็เปื้อนเลือดเต็มที่แล้วครับ เราดูรายละเอียดของ Avatar ตัวนี้กันดีกว่าครับ
Even tyrants need someone to clean this place up.
ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ เปื้อนเลือดครับผ้าขาดขาดหน่อย นะ
I'll do that.
ข้างหลังก็จะเป็นโบสีฟ้าๆนะครับ ชุดดูแบบว่าสยองสยองนิดนึงนะ นี่ครับ นี่ครับท่าทางของเขาอะเมื่อเลเวลครบ สิบสาม ครับมีอ่าเลเวล mastery นะครับ ก็จะเป็นท่าทางแบบนั้นนะครับ
As you wish.
โอเคก็ไปดูทางด้านของ skill ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ
I'll do that.
skill แรกครับ เนี่ย ใครดูไม่ทันดูอีกทีดีนะครับ ดูกันอีกทีแล้วกัน
If you will it.
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน skill สองครับ
I'll do that. Right away.
What are we waiting for?
เนี่ย
Don't worry, I'll fix it.
ส่วน skill สามครับ เป็นการโจมตีแบบระยะใกล้ๆนะเนี่ย
Don't be angry. I'll do that.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วน skill ultimate ครับ
You deserve no sympathy.
อืม นี่ครับ ก็จะเป็นการเกาะไปที่ตัวฮะ
If you will it.
โอเคครับ ส่วนต่อไปครับไปดูนะของการใช้ Smackdown ครับ
I will never call you Lord or Master again.
Smackdown.
<laughs> May you serve as a warning to others.
โอเคครับ ก็น่าจะหมดแล้วครับ
Right away.
เราดูตอนนอนก่อนครับ นี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเหมือนคุกเข่าลงไปครับ แล้วก็ Avatar ตัวนี้ครับ จะเปิดขายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ ราคาตัวละ สี่ร้อยยี่สิบ Gold Coin ครับ แล้วก็ขายเป็น Silver Coin ด้วยครับ สามพันห้าร้อย Gold อ่า Silver Coin ครับ ขออภัยด้วย โอเคครับ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วครับ ไปดูตอนตายกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ เอื้อแล้วก็ตายครับ โอเคครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ